สุเก้ค่ะเสิร์ฟมา อามีนลูกนี้ โอ้ลงค่ะ ภูสิทธิ์ค่ะเสิร์ฟ เอาค่ะมีเอสบ้างค่ะภูสิทธิ์ เสิร์ฟต่อค่ะภูสิทธิ์ โอ้โหบอลแรกล้นเอาค่ะไดมอนด์ฟู้ดยกหลังมาโอ้โหแล้วภูสิทธิ์ค่ะลูกนี้ โอ้ไปเสิร์ฟแล้วก็มาตีเองอีกนะคะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับภูสิทธิ์
เอาค่ะบอลแรกได้ ยกมาให้อามีนค่ะลูกนี้เรียบร้อยค่ะ
เกาะคะแนนขึ้นมาครับทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดครับ โดยทางอามินมุสดาโนวิชครับ ลูกนี้นี่ก็โอ้โหมีทาง อนุชิตภักดีแก้วนี่ขึ้นหลอกให้นะครับแล้วก็อามินนี่รออยู่หัวเสาฟาดลงไปครับ
14-17 ค่ะลงมาเสิร์ฟนะคะอามิน โอ้เอสค่ะลูกนี้โอ้โหถึงเส้นหลังเลยค่ะบอลเสิร์ฟ
โอ้โห เซตแรกนี่เอสปิลวอนเลยครับทั้ง2ทีมเลยนะฮะ โคราชมาในช่วงต้นครับส่วนไดมอนด์ฟู้ดตามมาในช่วงกลางเซตครับดูภาพช้าพร้อมๆกันครับลูกนี้จานิต้าเลือกจะปล่อยครับโอ้โหแล้ว
57อามีเสิร์ฟอีกครั้ง บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะโคราช โอ้โหแล้วไม่รู้กันลูกนี้ เนี่ยค่ะ บน3นะคะไปยืนเกี่ยงกันค่ะซาเก้กับวันชัย โอ้เหลือ1คะแนนเท่านั้นค่ะตอนนี้ระยะห่าง เอาค่ะบอลแรกได้โคราชให้เซอร์เกติดบล็อกโอ้โหลงอีกค่ะ โอ้เอาค่ะตีเสมอค่ะทางไดมอนด์ฟู้ด17 เท่ากัน
สะใจกันยกใหญ่เลยครับทีมงานสตาฟแล้วก็ผู้เล่นของทาง Diamond Food ครับดูครับลูกนี้โอ้โหมิโลสลาฟครับ ต่างชาติบล็อกต่างชาติเลยนะฮะบัลแกเรียจัดการคาซัคสถานครับลูกนี้โอ้โหอยู่หมัดเลยฮะ
โอ้โหตามตีเสมอจนได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด อามีเซอร์บิกที่ ห่างไปหน่อยบอลแรกธนัท ลูกนี้ ไม่โดนใคร ไม่โดนค่ะ
โอ้โหอ้าว
แต่
โค้ช
ขอดูหรือเปล่าคะว่าเต้
โค้ชเต้มีแผน เหนือเมฆอีกครับดูฟาวเน็ตครับโอ้โหเอาสิครับ โอ้ challenge ซ้อน challenge ครับ โอ้เดี๋ยวดูครับใครทีเด็ดกว่ากันครับ โอ้โหไม่โดนครับ
เอาค่ะ บอลเสิร์ฟของอามิน บอลแรกยังห่างอยู่ค่ะโคราช3 เมตรบอลชัยไม่ผ่านบล็อกค่ะโอ้โห เอาค่ะตอนนี้หนี2แต้มเลยค่ะไดมอนด์ฟูด 19-17 ค่ะ
กลายเป็นไดมอนด์ฟู้ดเหมือนได้พลังวิเศษมาครับ <laughs> อยู่ดีๆหลังพ้น technical timeout นี่มาชุดใหญ่เลยอะครับ โอ้ลูกนี้ก็จับบล็อกทาง
โอ้โหนี่เสิร์ฟต่อเนื่องเลยค่ะอามิน เอาค่ะคราวนี้บอลแรกสวยธนัทบอลสูงไปแตะหยอดยังรองทันค่ะไดมอนด์ฟูด มิโลสลาฟโอ้โหเราสู้เลยค่ะลูกนี้
โอ้โหกลายเป็นไดมอนด์ฟู้ด time ไดมอนด์ฟู้ดโชว์ไปเลยอะครับ โอ้บอลเสิร์ฟของอามินนี่กดดันผู้เล่นฝั่งโคราชได้ทุกลูกอะครับแล้วโคราชตีกลับมาส่วนใหญ่ก็เซฟได้แล้วก็ เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เกือบทั้งหมดนะครับในช่วงหลังครับไดมอนด์ฟู้ดครับ 20-17 ครับ ขึ้นเลข2ก่อนซะอย่างนั้นนะครับทางไดมอนด์ฟู้ด
โอ้และทิ้ง3แต้มนะตอนนี้ โอ้ยังเสิร์ฟไม่พลาดเลยค่ะอามิน บอลสั้นไม่เต็มมือแล้วจะ ได้สวนปั๊มหน้าตะข่ายโอ้จังหวะสุดท้ายเอ้ายังไงคะ มาจังหวะสุดท้ายนี่โดน โอ้ ณัฐวุฒิเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรก ยกมาบอลสั้นโอ้รับล้นแล้วซ้ำอีกทีค่ะเมโลสลาฟ
inner ในเกมสูงมากเลยนะครับ สลาฟคาตินาลอฟ ล้นมาลูกนี้ใส่เลยครับเน้นๆไม่มีปัญหาครับ รับล้นมาลูกนี้รอดยากครับมิโลสลาฟนี่โอ้โห เจ้าของความสูง202เซนติเมตรนะครับ
21-18 ค่ะ อนุชิตเสิร์ฟ ได้ค่ะบอลแรกธนัทอาจฉลับล็อกออกไปค่ะ
กว่าโคราชจะ ดึงแต้มคืนกลับมาได้เหนื่อยเลยนะครับแล้วก็เป็นธนัทครับที่ซัดฉลับบล็อกออกไปครับ สังจิตยกลูกนี้มาแล้วก็ตีไปติดทางอดิพงศ์ครับ
จะเปลี่ยนเอาคู่เดิมลงมานะคะทางโคราช เอาเซอร์เก้ค่ะกลับลงมานะคะ แล้วก็บุญยฤทธิ์ค่ะ โอ้เราจะเสิร์ฟกับบุญยฤทธิ์ แรงไปค่ะบอลเสิร์ฟหลุดออกหลัง
เสิร์ฟไป 2S แรกตอนเริ่มเกมแล้ว เสิร์ฟในช่วงหลังจากนั้นนี่อีก2ลูกหลังสุดนี่เสียหมดเลยนะครับทางด้านของมิลิตวงทรครับ เหมือนจะเน้นเกินไปครับ
22-19 ค่ะ อดิพงษ์เสิร์ฟ ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรกสเก้เอาข้ามมาติดบล็อกยังอยู่ที่โคราชสเก้สู้ค่ะคราวนี้ยังติดบล็อกอ้าวรับล้น แต่มันฟูด เลือกบอลสั้นกฤษดาค่ะสวนกับ โอ้หนีไปอีกค่ะ 23-19
โอ้โหโคราชมีปัญหาแล้วครับยิ่งเฉพาะการเปิดบอลแรกในช่วงหลังนี่เปิดไม่ได้เลยนะครับ ลูกนี้นี่ไดมอนด์ฟู้ดนี่ได้โอกาสโต้กลับแล้วก็เน่งๆเลยครับบอลสั้นของทาง ยามีนกฤษดานินสวัยครับ
เสิร์ฟอีกครั้งค่ะอดิพงษ์ พอได้มาแล้วโอ้โหแตะมาค่ะลูกนี้บอลมันห่างไปหน่อย ภูสิทธิ์แตะย้อนคืนค่ะโอ้โห ว่าตกลงข้างบล็อกนะคะ
โอ้โห ดูภูสิทธิ์ครับลูกนี้ก็ หยอดข้ามบล็อกไปเลยครับแล้วก็เป็นคะแนนที่ เล่นได้อย่างชาญฉลาดมากครับมารองไม่ทันครับทางธนภัทรครับ โอ้โหแล้วก็ทำให้ไดมอนด์ฟู้ดนี่ขึ้นไปนำ 24-19 5 set point เลยนะครับ
อดิพงษ์ค่ะเสิร์ฟ สามิตรบัญชัยอ้าวค่ะได้มาบ้างแล้วค่ะโคราช 20-24
ดึงคะแนนกลับมาได้ครับทางนครราชสีมาแต่ว่าโจทย์ของพวกเขาเนี่ยคือต้องเซฟไปถึง4 set point นะครับ โอ้โหไดมอนด์ฟู้ดไม่มีประมาทเลยครับ นี่นำ 24-20 นะครับ เรียกเวลานอกเพื่อปิดบัญชีเลยครับในเซตเนี้ยครับ นี่คือเป็นเกมใหญ่นะครับบิ๊กแมตช์อย่างนี้นี่ทุกคะแนนนี่ละเอียดหมดนะครับ ปิดได้ต้องปิดนะครับ
ชมต่อค่ะ เสิร์ฟลึกมายังพอได้ค่ะวันแรก ภูสิทธิ์อาจลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ ยังไม่ให้ปิดง่ายๆค่ะโคราช
เซฟไป2แล้วครับทางด้านของโคราชครับ ยังเหลืออีก3นะครับที่ต้องเซฟให้ได้ครับโอ้ ลูกนี้นี่ภูสิทธิ์นี่ซัดไปลูกนี้โอ้น่าจะเป็นเซอร์เก้ครับ ขึ้นไปคู่กับทางฉัตรมงคลครับบล็อกกดลงมาได้
ทำไมครั้งค่ะธนัทค่ะมันแรกสวยเล่นสั้นค่ะกฤษดา แล้วไม่ทันแล้วค่ะสุดท้าย
ยามีนครับปิดสกอร์ให้กับทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดในคะแนนสุดท้ายของเซตแรกนะครับ แล้ว